สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ห้าค่ะ ในชุดข้อมูลแนวทางเลขเด็ดของงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็มีข้อมูลทั้งเลขเด็ดแล้วก็เลขดับเช่นเคยเนาะ จะอยู่ในช่วงท้ายคลิปนะคะ ข้อมูลเลขดับ แอดก็จะแยกเป็นหมวดหมวดให้นะคะ เลขเด่นก็จะอยู่ในช่วงคลิปต้นๆค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบถึงช่วงที่ อ่า ข้อมูลเลขดับก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูของเลขดังสลาก ห้า ภาคกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ค่ะ สิบเลขดังของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไป สลากออก สาม สอง สี่ กับ สอง หก ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบเลขดังของเขาจะให้ สอง แปด เก้า ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด เจ็ด เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม แล้วก็ เจ็ด หก ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขดังสลาก ห้า ภาคด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ สิบ หน่วยบนของแอดกรมเกตนุชกันเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้จะให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นมาครบบนของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ก็เข้าไปแค่เลขสามกับเลขสี่เนาะ สลากออก สาม สอง สี่ ส่วนแนวทางงวดนี้มาครบบนของเขาให้เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ชุดต่อมาจะเป็นมาครบล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ ถ้าใครจับได้สลากออกสองหก ส่วนแนวทางงวดนี้มาครบล่างของเขาให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขห้าเลขหกเลขแปดแล้วก็เลขเก้า เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่นะคะ เห็นถามหากันมาเนาะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของแอดกรมเกตนุชด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของทิดท่าตะโกกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน สลากออกสามสองสี่กับสองหก ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดเด่นบนล่างของเขาจะให้เลขเจ็ดกับเลขสาม เจาะข้อมูลสองตัวจะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามสอง สามห้า สามหก แล้วก็สามแปด จริงๆชุดก่อนหน้าของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็หลุดไปบ่อยอยู่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ผลงานต่อมาจะเป็นเด่นสิบล่างของหนูน้ำทิพย์ แนวทางงวดนี้ให้เลขแปด เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง แอดก็ขอบคุณของหนูน้ำทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยบนของ @โซยุ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ของเขาให้มา เลขสองก็เข้าไปนะคะ สลากออกสามสองสี่ เลขสองไปออกหลักสิบ จริงๆชุดผลงานของเขาอันนี้ก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นร้อยสิบหน่วยบนของ @โซยุ ให้เลขเก้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสี่ ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของอินทรีพเนจร อันนี้จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้เลขสี่ เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด งวดที่แล้วแอดไม่เจอผลงานก็เลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับแต้มสิบหน่วยบนของคนวันอังคาร แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้แต้มสามมา สลากออกสองสี่นะคะ รวมกันได้แต้มหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสิบหน่วยบนของเขาให้แต้มศูนย์ ตัวเจาะจะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง แล้วก็ เก้า หนึ่ง ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้แต้มสี่มา สลากออก สอง หก รวมกันได้แต้มแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของคนวันอังคารให้แต้มหนึ่ง ตัวเจาะจะมี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด ห้า หก หก ห้า เจ็ด แปด ประธานโทษค่ะ เจ็ด สี่ แปด สาม แล้วก็ เก้า สอง เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นดับบนทุกหลักของ Freedom แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออก สาม สอง สี่ ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของ Freedom ให้เลขห้า ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ Freedom แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมา สลากออก สอง หก ก็ไม่ผ่านนะคะ เลขหกไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ Freedom ให้เลขเก้า แอดก็ขอบคุณของ Freedom ด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นดับของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะ ก็เรามาดูข้อมูลชุดดับแนวทางงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ก็ข้อมูลชุดดับบนให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก สอง สี่ ของเขาจะเป็นดับตรงๆตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนข้อมูลชุดดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน สลากออก สอง หก ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดดับบนของเขาจะให้ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ส่วนดับล่างค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะ จะให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 แล้วก็ เก้า แปด เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ผลงานของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดับแต้มล่างของเวียงพิง แนวทางงวดนี้ให้แต้มหก ตัวเจาะจะมี ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด แปด แล้วก็ เก้า เจ็ด เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่ก็แคปเก็บไว้ได้เลยนะคะ งวดที่แล้วไม่เจอข้อมูลค่ะ แอดก็เลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วย แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ